สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่เรื่องลักษณะทางกายภาพในภาคตะวันออกนะคะสำหรับครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพในภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้มาดูในภาคตะวันออกกันบ้างนะคะนักเรียนพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปเรียนกันเลยนะคะ อ่ะ เรื่องนี้เนี่ยก็จะตรงกับ มาตรฐานตัวชี้วัดที่ ส ห้าจุดหนึ่ง ป ห้าทับหนึ่ง นะคะ ภาคตะวันออกลักษณะทางกายภาพของ ภาคตะวันออกเนี่ยก็คือภาคตะวันออกจะมีพื้นที่ทั้งหมด สามหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร ก็จะประกอบไปด้วย เจ็ด จังหวัด นะคะได้แก่จังหวัดชลบุรี ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี แล้วก็ตราด นะคะ นักเรียนสามารถดูได้ในแผนที่นี้นะคะ ลักษณะภูมิประเทศของภาคตะวันออกเนี่ยก็จะมีทิวเขาและที่สูงอยู่ทางตอนกลาง มีเนินเขาที่ดอนและก็ที่ราบอยู่โดยรอบนะคะ บางส่วนเนี่ยเป็นพื้นที่สลับกับเนินเขาคล้ายลูกฟูกลาดลงสู่อ่าวไทย นะคะ ในส่วนของลักษณะภูมิประเทศเนี่ย ของภาคตะวันออก นะคะ ในส่วนของทิวเขานะคะ ทิวเขาเนี่ยก็จะมีทิวเขาสำคัญก็คือทิวเขาสันกำแพงอยู่ทางตอนเหนือของภูมิภาค ทิวเขาจันทบุรีอยู่ทางตอนกลาง และทิวเขาบรรทัดอยู่ทาง ตะวันออกของภูมิภาค นะคะ ส่วนพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำนะคะ พื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำเนี่ยมีที่ราบลุ่มแม่น้ำอยู่สองบริเวณ ได้แก่ทางตอนบนและทางตอนล่างของภูมิภาค ส่วนในบริเวณชายฝั่งนะคะ ชายฝั่งทะเลแล้วก็หมู่เกาะ พื้นที่ชายฝั่งทะเลของภาคตะวันออกส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็น หาดโคลนแล้วก็หาดทรายปนโคลน เป็นแนวยาวเลียบไปตามขอบของอ่าวไทย บริเวณชายฝั่งทะเลเนี่ยเป็นพื้นที่ชาย อ่าเป็นบริเวณพื้นที่ป่าชายเลน บริเวณใกล้ชายฝั่งมีเกาะที่สำคัญก็อย่างเช่นเกาะช้าง เกาะสีชัง เกาะหมาก และเกาะกรูด นะคะ ในส่วนของลักษณะภูมิอากาศในภาคตะวันออกเนี่ยเป็นแบบร้อนชื้นสลับแล้ง ตอนล่างของภาคเนี่ยได้รับอิทธิพลจากลมทะเลมากนะคะ ก็จะมี ความชุ่มชื้นสูง อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสนะคะ มีสามฤดูก็คือฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว นะคะ เนี่ยนักเรียนดูนะคะ แล้วก็อาณาเขตพื้นที่ติดต่อนะคะของภาคตะวันออกทางทิศเหนือเนี่ยก็จะติดต่อกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ทิศตะวันออกก็ติดกับประเทศกัมพูชา นะคะทิศตะวันออกนี่อยู่ฝั่งนี้ นะคะส่วนทิศใต้ ทิศใต้เนี่ยก็จะติดกับอ่าวไทยบริเวณนี้นะคะ ทิศตะวันตกนะคะติดกับภาคกลางของประเทศไทยนะคะมาจนถึงอ่าวไทย ในส่วนของลักษณะทรัพยากรธรรมชาติในภาคตะวันออก นะคะ ก็จะมีในส่วนของดินแหล่งน้ำป่าไม้และก็สัตว์ป่า นะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นดินร่วนที่เกิดจากการ ผุร่อนบริเวณทิวเขาสูงของภาคนะคะก็จะเป็นแหล่งต้นน้ำสายสำคัญนะคะแต่เป็นแม่น้ำสายสั้นนะคะมีพื้นที่ป่า ที่มันมี ความอุดมสมบูรณ์กระจายอยู่ทั่วทั้งภูมิภาคแล้วก็ในส่วนของแร่ที่สำคัญสำคัญก็อย่างเช่นเหล็กทรายแก้วแล้วก็พลอย นะคะ ในส่วนของสัตว์ป่านะคะนักเรียนดูสัตว์ป่าเนี่ยก็อย่างเช่นที่พบเห็นก็อย่างเช่นช้างป่ากระทิงวัวแดงชะนีไก่ฟ้าพญาลอ ไก่ฟ้าหลังขาวกิ้งก่ายักษ์หรือตะกองจระเข้น้ำจืด นะคะสัตว์ป่าที่พบในบริเวณ ของภาคตะวันออกนะคะ ลักษณะทางกายภาพที่มันมีความหลากหลายนะคะมันมีทั้งภูเขาที่ราบอย่างที่ครูบอกไปแล้วเห็นไหมคะแล้วก็เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารของภูมิภาคด้วยนะคะซึ่งมันก็จะทำให้เกิดสถานที่สำคัญสำคัญ นะคะอ่าหนึ่งก็อย่างเช่น ละลุละลุเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสระแก้วซึ่งเกิดจากดินถูกน้ำฝนกัดเซาะจนยุบตัวนะคะก็จะทำให้ดินเนี่ยมีลักษณะต่างๆเห็นไหมคะเนี่ยดูได้จากในภาพนะคะ สองแก่งหินเพลิงนะคะจังหวัดปราจีนบุรีเป็นแก่งหินขนาดใหญ่ กลางน้ำนะคะอ่า ไหมคะ สามเนินนางพญาหาดคุ้งวิมานนะคะอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีสามารถที่จะมองเห็นทะเลได้นะคะ สี่เกาะช้างจังหวัดตราด คงความอุดมสมบูรณ์ของป่าดิบเขาท้องทะเลและก็ชายหาดเห็นไหมคะ มี บริเวณติดกับพื้นที่ทะเลนะคะมีภูเขา เห็นไหมคะมีต้นไม้ ห้า ท่าเรือแหลมฉบังนะคะ อยู่ที่จังหวัดชลบุรี ท่าเรือน้ำลึกหลักนะคะ มันเป็นท่าเรือน้ำลึก ซึ่งก็จะอยู่ทางภาคตะวันออกในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นถือว่าเป็นท่าเรือที่ใหญ่ นะคะ แล้วก็เป็นท่าเรือที่ขนส่งสินค้าที่สำคัญในภูมิภาค นะคะอ่ะแล้วก็จะมีในส่วนของป่าชายเลน ป่าชายเลนเนี่ยก็จะเป็น ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี นะคะ ก็จะมีเนื้อที่ประมาณ สองพัน ไร่ นะคะอ่ะต่อไปลักษณะการตั้งถิ่นฐานในภูมิภาคตะวันออกนะคะ การตั้งถิ่นฐานก็จะอยู่บริเวณพื้นที่ ต่อเนื่องกับชายฝั่งอ่าวไทย เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ราบสลับเนินเขา มีฝนตกชุกก็อย่างเช่นบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำบางปะกง แล้วก็มีการตั้งถิ่นฐานบริเวณแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลรวมถึงแหล่งนิคมอุตสาหกรรมด้วยนะคะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติกับวิถีชีวิตนะคะ อาหารการกินหรือว่าความเป็นอยู่การสร้างที่อยู่อาศัยนะคะ ในส่วนของการสร้างที่อยู่อาศัยเนี่ยก็จะมีการสร้างบ้านเรือนคล้ายภาคกลางก็คือเป็นบ้านมีใต้ถุนสูง มีหลังคาทรงสูง อาหารพื้นบ้านก็จะนิยมใช้วัตถุดิบจากทะเลก็อย่างเช่น กุ้งหอยปูปลาและก็ผักที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น นะคะ การประกอบอาชีพ ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำสวนทำไร่ แล้วก็มีการทำประมงเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ส่วนวัฒนธรรมประเพณีนะคะ ก็จะมีประเพณีวันไหลที่มีการเล่นน้ำสาดน้ำเหมือนอย่างประเพณีสงกรานต์ นะคะ อ่ะ สำหรับในส่วนของลักษณะทางกายภาพของภาคตะวันออกเนี่ย นะคะ นักเรียนคงจะเข้าใจในส่วนนี้นะคะ ว่ามีลักษณะอย่างไร นะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็จะมีชิ้นงานนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเขียนสรุป ภูมิลักษณ์ของภูมิภาคตะวันออกลงในช่อง อ่ะ ลงในสมุดนะคะ อ่ะ ครูจะให้นักเรียนเนี่ยทำลงในสมุด นะคะ โดยลอกโจทย์จากในนี้ นะคะ โดยลอกโจทย์จากที่ครูให้ไปนะคะ ลงในสมุด อ่ะ แล้วเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนก็ส่งกลับมาตามช่องทาง ไอ ดี ไลน์ ของครูเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ